ฮัลโหลสวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Genshin นะครับ Genshin Impact นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะมาสุ่มกาชากันนะครับสุ่มครับผมซึ่งมีตัวใหม่มานะครับก็คือพี่จงหลี่ของเรานั่นเองครับตัวนี้นี่เป็นตัวที่ เขาเรียกว่าน่าจะเทพใช้ได้เลยแหละนะครับแต่ว่าที่ผมต้องการจริงๆเนี่ยก็คือเลเซอร์นะครับตัวนี้พวกผมใช้เป็น DPS หลักเลยนะครับเป็นตัวตีหลักนะจัดไปลูกพี่เอามาก่อนเลยสัก10เรามีอยู่ 2,500 นะครับโอเค จัดไป แล้วก็ ไปเลย จุติสีทอง เฮ้ยไม่แน่เลเซอร์ ยังก่อนยัง ไม่ใช่ ยังก่อน no no oh my god oh my god ชิปหายแล้วธนูมาแทนเฮ้ย <laughs> โลแรกนะครับประเดิมเกลือก่อนนะเค็มๆแบบนี้กูชินแล้วผมแทบจะเอาไปปรุงเป็นอาหารได้อยู่แล้วนะเนี่ยความเกลือนี่มันธรรมดา แล้วก็อาวุธก็มาใหม่ด้วยนะครับอันเนี้ยอีก2อันแต่ว่าเราค่อยสุ่มนะเราจะสุ่มไอ้นี่ก่อน เซตนี้ก่อนนะครับจัดไปอีก 1,600 เม็ด 1,600 อีก10ไปอีก1โล มา ช่างโล ยังไม่มาว่ะสีทองไม่มาครับ คือ สีทองเนี่ยถ้ามามันก็ดีนะแต่ถ้าไม่มาก็ขอเลเซอร์ <laughs> พี่ขอเลเซอร์ <laughs> อุ้ยนี่ตัวใหม่ครับ เขาอ่านว่าไงครับอ่านว่าซินหยานเลยครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะซินหยานไม่รู้นะแต่ว่าได้ตัวใหม่มาก็ดีเหมือนกันครับ นี่คือตัวใหม่เลยนะ ที่เพิ่งมาครับโอเคตัวเป็นระดับ4ดาวซึ่งเจ๊แกก็เป็นธาตุไฟนะครับก็น่าจะดีใช้ได้อยู่แต่ว่าจะเอาเลเซอร์พอไหมเนี่ย ไม่พอ ไม่พอแล้วครับเกลี้ยงแล้วอันนี้ก็5ครบแล้วด้วย ชิปหายแล้วเพชรก็ <laughs> ไม่ได้เนี่ยเฮ้ยแต่ว่าได้อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยอ่ะ กัดก้อนเกลือกิน นี่แน่อีกสักนิดอ๋อไอ้นี่เกลือยับยับ แงะ อีกหน่อยนึง340จัดไป ไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว อีก160 <laughs> เม็ดสุดท้ายแล้วนะ กูขอเลเซอร์ก็ได้ สีทองไม่ต้อง โอ้ยเกลือหนักมากครับ ชิบหายแล้ว คราวนี้มีอีก5เฮ้ยตัวเธอผมสุ่มอันนี้แล้วเผลอได้ทองมานี่อันนี้คือซวยนะเพราะว่าจริงแล้วทองเนี่ยเราควรจะไปสุ่มกับแพ็คนี้นะครับ ทองเนี่ยเราควรสุ่มกับแพ็คนี้ซึ่งแพ็คนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยเราควรจะสุ่มเป็นอันสุดท้ายเลยตอนที่ว่าเราได้ของที่เราต้องการจากแพ็คนี้ทั้งหมดแล้วนะ ก็คือเรเซอร์เนี่ยครบ6ดาวซึ่งอันนี้อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าไอ้แพ็คนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเราได้การันตีเนี่ยก็คือจะได้ตัวอื่นแทนไงนะแต่ไหนๆก็มี5กูบ่นเหมือนกันแหละ สักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> สักหน่อยไหนๆมันก็มี5มันคงไม่ได้การันตีมาในแพ็คนี้หรอกนะสีทองเนี่ย <laughs> โอ้ยใจหายวาบ ขอเป็นเอ้ย fish หุย fish ดีเนี่ยผมดาวยังขาดอยู่ประมาณดวงหนึ่งมั้ง ครบแล้วครับคิดว่าเอ้ยได้ fish มาก็ดี ดีอยู่ดีอยู่ ดีอยู่ครับแต่อย่าเอาสีทองมานะไม่เอาสีทองไม่เอากับแพ็คนี้ <laughs> ไม่เอากับแพ็คนี้ กูขอกับแพ็คอื่น please ได้โปรดอย่านะอย่าสีทองสีม่วงสีม่วง สีฟ้าก็ได้โอเคครับ โอเคที่ไม่โอเคเท่าไหร่ได้ฟิตมาตัวหนึ่ง นะก็ จิจาดเหมือนกันนี่ผมน่าจะดาวครบแล้วนะ ดาวสุดท้ายจริงด้วยครับปลด เรียบร้อยเป็น6ดาวแล้ว เจ๋ง แต่ว่าเลเซอร์นี่แหละที่ผมต้องการมากกว่าผมขาดอีก4นะอีกเยอะเลยแหละเพราะงั้นก็อีกสักพักใหญ่ถึงจะได้ คือตัวละครเนี่ยตอนนี้ผมมีเกือบครบหมดแล้วนะผมขาดอยู่แค่ตัวละครเดียวนะที่มันไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ ขาดอยู่แค่ตัวละครเดียวก็คือ ที่เป็นน้องแมวอ่ะ ชื่ออะไรนะน้องแมวน้องแมว น้องแมวสายฟ้า เจ๊แกชื่ออะไรนะเคอฉิงเคอฉิงนะครับแหมกำลังนึกอยู่ดีเลย ขาดน้องเคอฉิงอยู่ตัวเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดได้นี่ผมก็ได้ครบหมดแล้วแหละนี่ไง น้องเคอฉิงขาดอยู่ แต่ว่าตัวอื่นผมได้ครบหมดแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขอตัดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคมาต่อกันเลยนะครับกับ วันที่2นะครับเอ้ยไม่ใช่สิวันที่3นะครับ วันที่3นะครับพอดีมันต้องรอทิ้งช่วงครับ ต้องรอทิ้งช่วงแบบว่าพอเราเกลือจากวันแรกปุ๊บใช่เปล่าแล้วคือวันแรกเนี่ยคนจะสุ่มเยอะครับแล้วไอเนี่ยคือวันที่3ก็คือคนอาจจะเริ่มแผ่วลงมาบ้างแล้วอะนะก็คือจะเริ่มสุ่มน้อยลงแล้วก็อันนี้ผมสุ่มตอนเช้าด้วยนะครับเพราะงั้นคนเขาน่าจะไปทำงานหรือว่าไปเรียนกันเนี่ยเพราะงั้น <laughs> จัดเลยตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละมันจะไม่มีใครมาแย่งฉัน จัดเลย10เม็ดมีอยู่ 20,000 เอาไปเลย10ก้อน เอ้ยทองต้องมาแล้ว เยี่ยม อย่างนั้นก็เลเซอร์เลเซอร์ ดาบก่อนประเดิมไม่เอาอาวุธนะ มาสักทีเลเซอร์ ให้ดี2เลยขอเบิ้ล2อยาก6ดาวไวๆมากครับ กับพี่เลเซอร์แกแต่เอ้ยเลเซอร์ตัวเดียวเหรอ โอ้ย เจ็บนิดๆเหมือน จิ้มน้ำตาลแล้วได้เกลือมาด้วยนะครับประมาณหวานๆแต่ก็เค็มๆ <laughs> เอาต่อจัดไป 1,600 เมตร ผมไม่เชื่อครับว่าเราจะได้แค่ <laughs> มาแล้วเอ้ยโอ้ยอย่าหลุดเลทนะ โอ้ พี่จง โอ้ยนึกว่าเลเซอร์โด ได้ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมขาดรู้สึกจะ2นะขาดอีก2ก็ครบ6ดาวแล้วแต่พี่จงนี่สำหรับผมนะเป็นตัวแถมครับคือผมอยากได้เลเซอร์มากกว่า นะนี่ได้มันแล้วพี่จง เลเซอร์ได้1แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องการ เท่าไหร่วะ4 <laughs> ต้องการ4เก็บกันตาแตก โอ้แต่ก็เอาเถอะ มันคงจะไม่สีทองมาติดๆกันหรอกโอ้สมุด พี่มึงเถอะเอามาทำไมเนี่ย ประมาณ2ตัวครบแล้ว พี่แกนี่ครบแล้วนะครับ แหมตอนแรกก็นึกว่าจะเกลือเค็มแบบเค็มปิดๆไปแล้ว
腹減った。
ยังมีเกลือหวานอยู่บ้างเกลือหวานนะเกลือหวาน เลเซอร์เอาให้ครบไปเลยสีทอง อย่างก่อนมันบอกเร็วไปไอ้น้องสีทองพี่เพิ่งให้ไปเมื่อ2โลที่แล้วเพราะงั้นอย่าเพิ่งก่อน ผมว่าน่าจะได้สักโลที่3แน่ๆเลยครับสีทอง เชื่อไหมครับ ไม่เชื่อ <laughs> ไอเกมนี้มันก็ว้าย ดาบอะไรวะโอ้ยไอ้นี่เกลือยับยับเกลือเค็มกับไม่หวานเลยด้วยความหวานหายไป จืดจาง มาโลนี้ต้องโอเค ถ้าเกิดอยากได้เนี่ยก็คืออยากได้เลเซอร์เอ้ยเจ๊แกครับซินเหยียดหรือเปล่าผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่มาเลยครับ มา2แล้ว โอเคก็ดีครับดีดีจะว่าไปตู้นี้เนี่ยผมสุ่ม 4-5 ครั้งนะครับได้ตัวละครมาประมาณ4ครั้งเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยแฮะรอบเช้าดีดวงรอบเช้าเรามีจริงๆมี <laughs> มันดีจริงๆครับแต่ว่าก็ไม่แน่เนาะ นะโอ้ยมาอีกแล้ว เจ๋งเฮ้ยได้3แล้ว ได้3เลยครับ ทันเลเซอร์เลย <laughs> เลเซอร์มึงได้ยากจังวะ
俺は見張りをする。
เลเซอร์ผมเหลืออีก2ใช่เปล่าเธอจะไม่ผิด
行くなら俺を呼べ。
อะไรวะกูสุ่มตัวใหม่ได้จะครบแล้วเนี่ย แล้วเลเซอร์ผมใช้ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยอ่ะ อะโดอันนี้มา โอ้โอเคไม่เป็นไรครับ เราชินไปแล้วความเค็มนี้แต่ขอเป็นตัวละครจะได้ไม่เค็มมาก เค็มแบบอร่อยใจหน่อย <laughs> โอ้ยดาบร้ายๆมาซึ่งงั้นไม่เป็นไรครับดาบนี้คือไอ้ดาบเนี้ยผม อัพเวลตันแล้วนะเวล5ครบแล้วด้วยเพราะงั้น มานี่พี่ก็ไม่ได้ใช้หรอก เก็บไว้ตัวอื่นใช้ก็ไม่นะเพราะมันมีดาบอื่นที่ดีกว่านะครับ ไม่สีทองเว้ยก็ไม่เป็นไร วิได้ยากจังเว้ยโอ้ย ทันเลเซอร์แล้ว แบบไล่เรียกกันเลยไอตอนนี้ เจ๊ซินหยวนซินหยวน เลเซอร์อีกสักตัวนี่ผมจะขอบคุณเลเซอร์ผมว่ามันออกยากนะ ออกยากใช้ได้ครับ อีนี่มาอีกแล้วอีช่องยุนเนี่ย จะมาบ่อยเลยนะเองเนี่ยเต็มแล้วขอตัวอื่นเถอะเหลืออีก10,000ครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยรู้สึกช้ำๆนิดๆขอทองบ้าง กว่าจะจุตินี่คือการันตีใช่ไหมเนี่ย โอ้ยต้องรอการันตีครับ โมนา โอ้ย หลุดเลทไปไกลเลยพี่แล้วโมนาผมไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้โมนา โอ้ยเจ็บไปแท้แล้วมึงก็มาอีกแล้ววิเลเซอร์ผมว่าออกยากครับ ยากไม่เบา โมนามาคือถ้าเกิดคนที่ใช้โมนาเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะปลื้มมากๆแต่สำหรับผม <laughs> no โอ้ย หรือว่าคนสร้างเกมเขารู้ทันวะว่าจะมีคนแอบสุ่มตอนเช้าเลยให้เกลือเกลือเอาไว้ก่อนเกลือหนักกว่าคนที่สุ่มรอบบ่ายที่คนเลิกงาน อย่างนั้นหรือเปล่า ไม่เบานะเราเนี่ย คิดแผนซ้อนแผน Inception คิดมากไปครับอันนี้ก็มายับยับ พอแล้วพี่ขอเลมั่ง เลเซอร์ไม่ก็ น้องตัวไฟก็ได้ชื่ออะไร <laughs> ลืมอยู่แล้ว โอเคครับ โอ้เยี่ยม เจ๋ง สุดยอดไปเลย อาวุธร้ายๆมาอีกแล้ว เฮ้ยเลเซอร์ผมจะไม่ได้ครบ6ดาวจริงเหรอวะเนี่ย แป๊บหนึ่งครับได้มากี่ดาวนะขอดูก่อน กลุ่มดาว เฮ้ ได้มันเดียว เฮ้ย เฮ้ย ล้อกูเล่นเลยเนี่ยเฮ้ยผมรู้สึกเหมือนสุ่มได้2หรือเปล่าวะหรือว่า ได้ตัวเดียวจริงๆ เฮ้ยสาหัสแล้วโอ้ยสาหัสมากครับตัวเลเซอร์ได้ยากมาก โอ้ นี่ได้มา1 <laughs> โมนา โอ้ย แล้วแบบ เลเซอร์ ชิป หายแล้ว ผมว่าชายไม่ยังได้ง่ายกว่าอีกนะชายผมได้ตั้ง3เนี่ย แต่ เลเซอร์ <laughs> เลเซอร์ อีนี่ก็ได้3ครบแล้วพอแล้วเลิกมาได้แล้วนะ รักอะไรกับรหัสพี่ขนาดนั้นเอาอยากมาอยู่ด้วยพอแล้วอยู่ตันแล้วเนี่ย แน่นเอียด แน่นแบบเปรี้ยๆคนนี้ก็ทันเลเซอร์เลยครับได้มานี่ เผลอล้ำหน้าเลเซอร์อีกประเดี๋ยว โอ้ยได้3จี๊ดจ๊าดอ่ะครับมันแบบมันจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดนี่เปรี้ยวหรือว่าเค็ม <laughs> อย่างเค็มมาต่อเลยแต่ ไม่มีอะไรให้เค็มไปมากกว่านี้อีกแล้ว อย่างน้อยก็ได้อีกหน่อยนึงนะ เลเซอร์ผมน่าจะได้อีกทีครบ3แหละทีเดียวเลยตรงนี้ มั่นใจ 10% เอ้ยมาก่อนสีม่วง ครับอร่อยดี เริ่มหวาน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 ปนเค็มเค็ม เค็มแล้วนะ ก็ยังดี <laughs> ก็ยังดี แต่เลเซอร์เฮ้ยผมว่าโลนี้เนี่ย มีมหลักจริงๆก็คือพี่จงหลีกับตัวเลเซอร์นะที่ได้ยากเนี่ยผมว่า ส่วนพี่จงอ่ะได้ยากอยู่แล้วอะเพราะว่าเป็นตัว5ดาว แต่ยากลงมาก็พี่เลเซอร์แกนี่แหละ ก็ไม่รู้นะครับสำหรับตู้ของคนอื่นนะผมไม่รู้นะแต่สำหรับตู้ผมนี่ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น พี่ค่าตัวแพงอ่ะ นี่มาครับ สีม่วง ม่วงอาราม โอ้ยโอ้ย เล เล เลเล อีกดาวเดียวก็ครบแล้วนะอีกดาวเดียวก็ตันแล้วครับ แถมมาหลังเลเซอร์ <laughs> ดันได้ครบก่อนเนี่ยนะ เจรีบแหมผมเจ้าเลเซอร์ไม่ได้ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ก็เลยโอ้โหครบแล้ว ครบแล้วเหรอ เวทเอ้ยแล้วเลเซอร์กูล่ะ เชี่ย โอ้ยเลเซอร์ไม่ออกครับ นี่10,000อะเนี่ย พีเตอร์ไปตั้ง10,000ไม่มีแล้ว ไม่มีอีกแล้ว อุ้ยเลเซอร์ไม่ออกเลยวะครับ เกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือเจ๊แกนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะแต่ว่าผมไม่น่าจะได้ใช้อะเพราะว่า เป็นธาตุไฟซึ่งผมใช้น้องคลีอยู่แล้วนะ น้องกี้ นี่ผมมีน้องคลีอยู่แล้วแต
爆弾持ちすぎたのかな。
่ เจ๊แกดันได้ยับยับเลยครับรักกูมาก เนี่ยตัดแล้ว <laughs> ครบ6ดาวแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูก่อนกลุ่มดาวที่6ลดการใช้พลังกายในการชาร์จโจมตีนะครับของซินเหยียนนะครับลง 30% และในขณะที่ชาร์จโจมตีจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 50% อุ้ยผมว่าดีอยู่นะ เพิ่มตั้งครึ่งหนึ่งแน่ ถือว่าเป็นตัวที่ดีใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดครบ6ดาวเนี่ย แต่ถามว่าอยากได้ <laughs> คิดว่าแค่นี้จะห้ามกูได้เหรอมา เลเซอร์ มา สีโอเคไม่ทองก็ไม่เป็นไร อยากได้จริงๆคือ <laughs> เฮ้ยยังก่อนอันเล็ก โอ้ โนเอลอุ้ยมาจากไหนวะเนี่ย คือหลุดเป็นเลเซอร์ก็ได้นะครับ เจ๊แกมาจากไหนครับโนเอล ผมตันตั้งแต่ปีมะโวเลยครับซ้ำประมาณถ้าเกิดรวมกันนะผมว่าน่าจะได้เป็นเกลือขนาดใหญ่ครับแบบว่าใส่เป็นกระปุกได้ประมาณ10กระปุก อร่อยด้วยเผลอๆ นะครับเพราะเป็นตัวที่ น่ารักนะครับแต่ตันแล้ว <laughs> เต็มแล้ว เลเซอร์สิโว้ยทองก็ได้ ขอทองก็ได้ มึงก็ด้วยพอแล้ว หยุดมาหาพี่ได้แล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ มันจะเยอะอะไรเบอร์นั้นการันตีจะครบอีกโลนึงแล้วหรือเปล่าเนี่ย ครบแล้วอย่าหลุดเลทอีกนะพี่ขอ เลย พี่จงก็ยังดีอีกดาวหนึ่ง แล้วก็เลเซอร์มา <laughs> พี่เบื่อ พอได้แล้ว นะ พอเถอะให้เลเซอร์มาหาฉันบ้าง คิดถึงเลเซอร์ครับเจ๊ก็พอแล้ว โอ้ย จะอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่เวลาของเรา โอ้โห เอื้อ สุ่มสุดท้ายแล้วนะ อย่างน้อยก็สักตัวก็ได้ นี่กูเติมไปกูไม่ใช่เติมไป100หรือ200นะ โอ้ย <laughs> แล้วเดินมารอบสุดท้ายมาช้าไปแล้วอีดอกเลเซอร์ ว้าย นี่ผมสุ่มเพื่อเลเซอร์เลยเนี่ย มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกสักตัวไม่เป็นไร เป็นหนัก เป็นหนักมากได้ตัวเดียวเนี่ยนะ ขอดูหน่อยนะ ว่าขั้น4คือ กดโครทันเดอร์จะทำให้พลังป้องกันของศัตรูลดลง ที่ถูกโจมตีนะครับลดลง 15% เป็นเวลา7วิ ก็ ทำให้ตีได้แรงขึ้นนะเพราะว่าพลังป้องกันของศัตรูมันลดลงแล้วเราก็เลยตีแรงขึ้น นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันครบ2ดาวไปเลยมันจะดีกว่าไหมครบแบบทั้ง2ดาวที่ขาดอยู่เนี่ยมันจะดีกว่าไหม นะครับ ก็ นี่มึงคิดว่าแค่นี้จะหยุดกูได้เหรอฮะไอเกมเกลือ หยุดกูไม่ได้หรอกครับมา <laughs> จัดอีก เฮ้ย ต้องได้โว้ยเลเซอร์ เกลือแล้วเกลือให้ถึงที่สุด ไม่เป็นไร soft easy เรื่องนี้พี่ชินมาอีก ไม่ไหวแล้ว ดูก่อนทองไม่ทอง ไม่ทองข้าม <laughs> กว่าจะคลอดเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ถ้าเกิดได้อีกตัวหนึ่งนี่ผมครบแล้วนะ เฮ้ย ไม่ต้องรอลุ้น รอทองก็พอ ไม่ทองไม่ทองเอ้ยไม่เป็นไรพี่ชินแล้วเฉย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 เยี่ยวเหนียวเฉยเฉยเยี่ยวเหนียว ทองไหมทองไหม ไม่ทองก็ข้าม <laughs> เอ้ยมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็จี๊ดๆอยู่ มา เอาอีก ไม่ ครบแล้วโว้ย อุ้ย เจ็บจี๊ดครับเลเซอร์ได้ครบสักที พอแล้วแพ็คนี้พอแล้วฮะ ผมสุดๆแล้วพี่จงผมได้ซ้ำมา2ตัวแล้วก็จีนอีก1ด้วยแอบ แบบ what the fuck นี่แน่เนี่ยพี่จงผมได้มา2 <laughs> กว่าจะครบ ไปเลยพี่จงพอแล้วแพ็คนี้ผมพอแล้วพอแค่นี้เอาแค่เรเซอร์6ดาวพอแล้วนะครับ ลาขาดแล้วเจอกันพี่น้อง อุ้ยเจ็บไปเยอะแต่ว่าเฮ้ยเรายังมีเพชรเหลืออยู่ใช่เปล่า รู้สึกเหลืออีกเท่าไหร่นะ ขอดูก่อนผมว่าจะมาสุ่มแพ็คอาวุธนะเหลืออีก 8,900 แน่ อุ้ยเหลือเยอะเลยครับ ผมว่านะถ้างั้นเราหาหอกให้พี่จงเลยละกันเนี่ยเพราะว่าหอกเนี่ย มันสามารถใช้คู่กับพี่จงได้เลยเนี่ยเพราะพี่จงแกเนี่ยคือธาตุดินและไอเนี่ยเป็นหอกดินด้วยแล้วก็พี่แกใช้หอกด้วยเพราะงั้นเนี่ยไอหอกเนี่ยเกิดมาสำหรับพี่แกเลยครับเพราะงั้นเอ๊ะสีทองสักอันเอาหอกมาหนึ่งอันพอแล้ว ไม่ออกไม่คลอด ก็ขออาวุธอะไรที่มันดีๆหน่อยละกันไม่ร้ายนะไม่ร้าย ไม่ร้ายเอ้ย <laughs> หลุด มาจากไหนวะเนี่ย พี่มาจากไหนครับ อยู่ดีๆก็มา อยากมีส่วนร่วม อ๋อคือทำไมต้องเป็นพี่แกคนนี้ครับคนอื่นก็ได้ ผมได้ซ้ำแล้ว มา ไหนๆก็เหลือ เพชรเหลือดาว ข้ามไปเลยไม่ทองเราไม่ดู ไม่ทองเราไม่ดูนะครับขอทองสักอันนึงแล้วก็ขอเป็นหอกด้วยพอเลยนะสำหรับแพ็คนี้ผมพอแล้วจริงๆครับรู้สึกเหนื่อยมาก มาแล้ว จุติ อย่าหลุดเลทนะดาบใหญ่ก็ได้หอกก็ได้แต่ว่าหอกจะดีมาก อุ้ยได้ดังใจว่ะแหมแล้วทีแบบนี้มึงมาเนอะปลอบใจกูเหรอ อุ้ยยัดไปหลายตังค์ครับแต่ก็ ก็ได้สักที ดาบใหญ่ผมคงไม่เอาแล้วแหละนะเพราะว่าผมได้หอกแล้วแหละหอกที่ต้องการให้พี่จงหลี สวมใส่อันนี้ก็ไม่แล้วแหละโอเค หมดแล้วนะสรุปแพ็คนี้เนี่ย เราก็ประมาณนี้นะครับผมได้ <laughs> ที่ต้องการ ครบแล้วนะครับถึงจะเสียหายหลายแสนก็ ซีซาร์ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ก็ครบ6ดาวทั้ง3ตัวเลยนะครับแถมถ้าเกิดมีดาวให้เก็บเกิน10ดวงเนี่ยผมคงได้อีชงหยุนเนี่ยได้เกิน20แล้วมั้งเนี่ยเผลอๆ กับน้องนี้ด้วยนะครับน้องซินเหยียนเนี่ยนะคงได้เกินแล้วแหละส่วนเลเซอร์นี่โอ้โหผมบอกเลยแทบลากเลือด นะครับนี่พลสวรรค์99เย็ดเด้อ นี่แหละสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ มันจะแรงขึ้นไงมันจะตีแรงขึ้นนะครับการใช้ท่าเนี่ยตั้ง 300% อันนี้เป็นท่ากด E นะแบบธรรมดาครับตั้ง300เนี่ยส่วนนี้ท่า Q นะครับส่วนตีอยู่ที่142เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วแล้วก็แต่งอาวุธให้พี่แกด้วยครับ อาวุธหอกอันนี้หอกร้ายๆนะครับเรามี รู้สึกว่า2หอกนะหอกนี่ไงมีอยู่2อัน เอาอันนี้แหละลองดูก่อน เอฟเฟกต์นะก็คือเพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกัน 20% นะเป็นเวลา 8 วินาทีหลังจากโจมตีถูกเป้าหมายแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก 4% อู้ใช้ได้เลยนะ โดยเอฟเฟกต์นี้จะซ้อนทับกันได้มากสูงสุด 5 ชั้นนะครับก็คือ4คูณ5กันเลยทีเดียวนะฮะ4คูณ5คล้ายๆกับเป็นสมุดเวทนะครับอีกอันหนึ่งอ่ะทั่วมันสามารถซ้อนกันได้แล้วก็จะเกิดขึ้น 1 ครั้งในทุกๆ 0.3 วินาทีนะครับเมื่อได้รับ การป้องกันจากโล่เนี่ยพลังโจมตีเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้น 100% โอ้โห คือนอกจากตัวจะเทพแล้วหอกยังเทพอีกครับ นี่มันโคตรเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วแป๊บหนึ่ง ขอลองดูหน่อยแล้วกัน ถ้าพี่แกโคตรเทพมีเตะด้วย อ๋อ แต่เราไม่ใช้ <laughs> เราไม่ใช้ที่ผมอยากได้คือเลเซอร์ต่างหากครับ คือพี่จงเนี่ยสำหรับผมนะสำหรับผมเลยนะครับเป็นแค่ตัวแถมนะครับตัวแถม ใช่ครับแต่ว่าในอนาคตผมอาจจะมาใช้พี่จงก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังติดพันกับ เรเซอร์แกอยู่นะครับเพราะงั้นพี่จงเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้การใช้งานโอเค <laughs> ก็จบจริงๆแล้วแหละนะครับคงจะไม่สุ่มแพ็คนี้แล้วนะก็น่าจะรอจนกว่าแพ็คใหม่จะมานะแล้วค่อยสุ่มอีกทีหนึ่งครับก็สำหรับแพ็คนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับพอแล้วพอจริงๆแล้วแหละนะเหนื่อยมาก ใครเหนื่อยกระเป๋าตังค์เหนื่อยครับกระเป๋าตังค์เหนื่อยใจ โอเคแล้วเจอกันบายแพ็คหน้า